ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะ มาสอนวิธีการเพิ่มสีในแอป IbisPaint นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในหน้าของแอป IbisPaint แล้วก็เปิดชิ้นงานของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เข้ามาตรงแถบสีเลยค่ะ ก็คือตรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ด้านล่าง ของแถบเครื่องมือนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าสีต่างๆค่ะ นี่นะคะ นี่คือสีที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ แล้วถ้าหากเราต้องการที่จะเพิ่มสีเนี่ย ให้เรามาดูที่แถบด้านบนนะคะ ซึ่งในส่วนของหน้าสีตรงนี้เนี่ย ตอนแรกที่เราโหลดแอปมาเนี่ย มันก็จะมีสีพื้นฐานกำหนดมาให้เราอยู่ก่อนแล้วนะคะ และจากนั้นเราอยากเพิ่มสีอะไรก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเพิ่มสีเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกสีตามที่เราต้องการก่อนนะคะ สมมุติว่าเราต้องการโทนสี คล้ายๆ เอาเป็นสีแดงนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาที่ลูกศรตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ วงล้อไว้สำหรับ เลือกโทนสีเข้มอ่อน หรือว่าเอาเป็นสีอะไรก็สามารถ เลือกได้เลยนะคะ เวลาต้องการสีแดงอ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนปรับได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะปรับที่แถบด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าต้องการแบบไหน สมมติเราได้สีที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกกลับมาที่หน้าเดิมค่ะ จากนั้น ให้เรา ดูที่แถบสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนนะคะ นี่คือสีที่เราเลือกมานะคะ เมื่อเราคลิกค้างลงไปเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราคลิกค้างเอาไว้และลากลงมาค่ะ ลากลงมาเอาวางไว้ ที่แถบนี้นะคะ ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะคลิกแล้วก็มาลากไว้ ส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แค่นี้เราก็ได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ เห็นไหมคะ และถ้าหากว่าสีไหนที่เรา เห็นว่ามันมีซ้ำแล้ว หรือว่ามันไม่สวย หรือเราไม่ต้องการนะคะ ให้เราคลิก ค้างไปที่สีสีนั้นนะคะ คลิกค้างเอาไว้ จากนั้นก็จะมี pop up ขึ้นมาค่ะ มีรายการแล้วก็ลบใช่ไหมคะ ให้เราคลิกคำว่าลบค่ะ และสีนั้นก็จะถูกลบไป เห็นไหมคะ ลบออกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการเพิ่มสีแล้วก็การ ลบสี ในแอป IbisPaint นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถือว่าเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ การใช้งาน IbisPaint นะคะ